ทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ พระองค์จะทรงสนพระทัยฝีมืองานหัตถกรรมต่างๆที่ราษฎรนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ย่านลิเภาที่มีความละเอียดประณีตและงดงาม พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการศิลปาชีพย่านลิเภาขึ้นเพื่อส่งเสริมอาชีพและสืบสานงานหัตถกรรมจากย่านลิเภาต่อไป
แต่ก่อนตอนโยอำเภอศรีสาคร พอว่าเกิดเหตุการณ์ไม่สงบท่านเลยให้มาตอน โยที่อำเภอเมือง ที่บ้านเกิดอำเภอหนองปอนั่นแหละ ผลิตภัณฑ์ก็จงไว้ที่สวนจิตท่านก็ จง เงินมาให้โยประจำก็ทำให้รายได้ของสมาชิกก็ดีขึ้น
ครั้งเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ ก็จะทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กลุ่มศิลปาชีพด้านต่างๆเข้าเฝ้าเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น
แต่ก่อนนี่เวลาท่านเสด็จมานราธิวาสนี่ครับ ท่านก็เรียกไปที่พระตำหนักทรง รับงานขึ้นมาพิจารณา ท่านว่า ดีมากทำสวยมากฝีมือดีขอให้ทำให้สวยๆมาถวายอีกนะ ก็ถือว่าเป็นพระกรุณาธิคุณของพวกเราที่ท่านได้เมตตา ชุบเลี้ยงพวกเราพวกชาวบ้าน